ปรมาจารย์ขลุ่ยมารโรงเตี๊ยมพิศวาสตอนที่สอง ชั่วพริบตาหนึ่งเว่ยอู๋เชี่ยนรู้สึกว่าตนช่างเป็นคนลามกที่เข้าใจเรื่องจำพวกนี้ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีอาจารย์สั่งสอน แต่ว่าคิดส่วนคิดลงมือทำส่วนลงมือทำแม้เว่ยอู๋เชี่ยนจะมีชีวิตมาสองชาติภพ แต่นอกจากตัวเขาเองก็ไม่เคยมีใครได้สัมผัสของลับของเขามาก่อน ยามฝ่ามือร้อนลวกของหลานวังจีทาบทับลงมาจริงๆเว่ยอู๋เชี่ยนจึงอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านไปทางร่างและขดตัวเล็กน้อย แต่การถูกนิ้วทั้งห้ากอบกุมไว้ในฝ่ามือและนวดคลึงเป็นจังหวะให้ความรู้สึกที่ดีมากไม่ทันไรเว่ยอู๋เชี่ยนก็คลายตัวออกอย่างไม่อาจควบคุมเขายกสองแขนโอบบ่าหลานวังจีและกระทันเอวส่งช่วงร่างเข้าหามืออีกฝ่ายเพราะหลานวังจีขยับเร็วขึ้นเรื่อยๆเว่ยอู๋เชี่ยนก็สูดปากผ่อนลมหรี่ตาอย่างสุขสมอยากจะใช้ปลายนิ้วคว้าจับอะไรสักอย่างสุดท้ายกลับทำได้เพียงข่วนแผ่นหลังเปลือยเปล่าของหลานวังจีไปมาไม่หยุดจู่ๆพลันนึกได้ว่าจะสุขสมเพียงลำพังมิได้และยื่นมือขวาไปสัมผัสร่างกายท่อนล่างของฝ่ายตรงข้าม เว่ยอู๋เชี่ยนเพิ่งแตะถูกส่วนนั้นก็รู้สึกว่าเจ้าสิ่งนี้ทั้งร้อนและหนาจู่ๆมันขยายใหญ่ขึ้นเป็นเท่าตัวแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าผงัดง้ำอยู่ในฝ่ามือเขาลำพังเพียงลูบคลำหน้าเขาก็ร้อนเผาดังเป็นไข้เว่ยอู๋เชี่ยนไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะอยากสัมผัสส่วนนี้ของบุรุษอื่นนับเรื่องเกินกว่าจะนึกจินตนาการได้แต่พอคิดว่าคนที่ตนสัมผัสคือหลานหวังจีเว่ยอู๋เชี่ยนก็ตื่นเต้นดีใจจนแทบลืมความควบคุมแรงเขาใช้มือข้างหนึ่งกอบกุมและนวดเฟ้นไปมั่วซั่วพร้อมใช้ท่อนขาเปลือยเปล่าถูไถสิ่งนั้นซ้ำๆเสียดสีครั้งครึ่งครั้งแล้วครั้งเล่าลมหายใจของหลานหวังจีหนักหน่วงขึ้นส่วนท่อนเนื้อที่เว่ยอู๋เชี่ยนกอบกุมไว้ในมือก็มีเส้นเลือดดำปูดโปนและร้อนอกกว่าเดิมทั้งสองต่างฝ่ายต่างได้ยินเสียงลมหายใจหอบกระเส่าอย่างยากจะข่มกลั้นดังขึ้นข้างหูและยังมีเสียงครางเครือที่เว่ยอู๋เชี่ยนสะกดกั้นไว้ไม่อยู่ ไม่รู้ผ่านไปนานเพียงใดเว่ยอู๋เชี่ยนรู้สึกว่าโลหิตและความเสียวซ่านทั้งหมดในกายไหลรวมกันอยู่เบื้องล่างระหว่างที่หนังศีรษะชาหนึบเป็นระลอกเขาเค้นเสียงเบาหวิวคล้ายสะอื้นออกจากลำคอ หลานจ้านเจ้าช้าก่อนข้า พูดยังไม่ทันจบความสุขสมแสนอันตรายก็ระเบิดออกที่ร่างกายส่วนล่างเว่ยอู๋เชี่ยนหายใจสะดุดในสมองว่างเปล่าขาวโพลนไปหมดผ่านไปสักพักดวงตาเมื่อลอยเหลือบเห็นคราบสีจางซึ่งเปรอะอยู่บนกล้ามท้องตึงแน่นของหลานวังจีจึงพบว่าตนได้ปลดปล่อยออกมาแล้วฝ่ายหลานวังจีก็ปลดปล่อยออกมาแทบไล่เลี่ยกันน้ำสีขาวขุ่นพวกนั้นฉีดพุ่งตรงกลางหว่างขาของเว่ยอู๋เชี่ยนทั้งสิ้นเว่ยอู๋เชี่ยนขยับกายเบาๆของเหลวที่ยากจะเอ่ยปากเหล่านั้นค่อยๆไหลย้อยผ่าน ส่วนอ่อนไหวจนรู้สึกได้อย่างชัดเจนไม่ต้องมองก็รู้ว่าเลอะเทอะเพียงใดความเหนียวเหนอะหนะกลางหว่างขาทำให้เว่ยอูเชียนรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเพราะเหนือสิ่งอื่นใดก็คือความสุขสมมากล้นหาใดเปรียบปาน ร่างอุ่นๆของหลานหวังจีทาบทับอยู่บนตัวเว่ยอูเชียนใบหน้าฝังอยู่ที่อกเขาเว่ยอูเชียนพละกำลังเหือดหายราวกับไร้เรี่ยวแรงตั้งแต่บนศีรษะจรดปลายนิ้ว จึงรู้สึกเกียจคร้านกระทั่งนิ้วยังไม่อยากกระดิกผ่านไปพักใหญ่ความรู้สึกเร่าร้อนอันเชี่ยวกรากค่อยๆจางหาย ลมหายใจเลยกลับมาเป็นปกติเว่ยอูเชียนถูกทับไว้หนักอึ้งในใจกลับรู้สึกสงบและอิ่มเอมอย่างยากจะบรรยายเขาเงยหน้าขึ้นมาประทับจูบลงบนเส้นผมอ่อนนุ่มของหลานวังจีพบว่ากลิ่นอายที่ห้อมล้อมรอบกายทั้งคู่ นอกเหนือจากกลิ่นหอมอ่อนๆของจันหอมแล้วยังมีกลิ่นสดชื่นเย็นสบายของเจ้าเจียหลังอาบน้ำหมาดๆและเจือด้วยกลิ่นหอมเย้ายวนคลุมเครือไม่แน่ชัดเดิมทีเว่ยอูเชียนมีคำถามค้างคาใจอยากถามหลานวังจี แต่เวลานี้เขารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องถามแล้วสู้เขาบอกเองเลยดีกว่าเว่ยอูเชียนกระซิบ หลานจ้านเจ้าได้ยินหรือไม่ผ่านไปครู่หนึ่งหลานวังจีจึงส่งเสียงมา เว่ยอูเชียนเอ่ยว่าข้ามีเรื่องจะพูดกับเจ้าเขาเงียบเสียงเล็กน้อยก่อนพูดด้วยเสียงแผ่วเบาฟังแทบไม่ได้ยินขอบคุณนะหลานจ้านข้า หลังจากกลับมาชาตินี้หากเขาไม่เจอหลานวังจีเว่ยอูเชียนก็ไม่รู้ว่าตัวเองในตอนนี้จะมีสภาพเช่นไร แต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็รู้สึกว่าคงไม่มีทางดีไปกว่าตอนนี้แน่ ทว่าหลังได้ฟังคำพูดนี้ชั่วพริบตานั้นหลานวังจีกลับแข็งทื่อไปทั้งตัวเว่ยอูเชียนยังไม่รู้สึกตัวเตรียมจะจูบอีกฝ่ายแล้วค่อยพูดต่อหลานวังจีกับผลัก เขาออกก่อนจะลุกขึ้นนั่ง เว่ยอูเชียนถูกผลักไปอยู่อีกฟากของเตียงโดยไม่ทันตั้งตัวก็หลังกระแทกดังอักและนั่งงงงันเบิกตาโตส่วนหลานวังจีก้มหน้าหน้าอกสะท้อนขึ้นลงเบาๆลมหายใจถี่กระชั้นอย่างเห็นได้ชัดทั้งสองต่างเงียบงันกันอยู่อย่างนั้นพักหนึ่งและคนที่ขยับเขยื้อนก่อนก็คือหลานหวังจีใบหน้าของหลานหวังจีขาวซีดมากแต่แววตากลับกระจ่างใสเป็นที่สุดเขาเก็บชุดขาวที่อยู่บนพื้นด้านข้างขึ้นมาคลุมลงบนตัวเว่ยอูเชียนก่อนจากนั้นไปหามาให้ตัวเองสวมบ้างเว่ยอูเชียนไม่อยากเชื่อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อครู่สักนิดเขาคล้ายตกอยู่ในฝันร้ายที่ทับซ้อนกับฝันอันงดงามอ่อนหวานราวกับโดนน้ำเย็นสาดใส่หนึ่งทางจนเปียกโชกตั้งแต่หัวจดเท้าและหนาวสะท้านไปถึงใจ ขณะเดียวกันก็เหมือนถูกตบหน้าฉาดใหญ่จนได้ยินเสียงดังวิ่ง วิ่งในหูแผ่นฟ้าหมุนบนแผ่นดินพลิกกลับจนไร้การตอบสนองใดๆอยู่นานยากนักกว่าจะเอ่ยปากได้อีกทั้งเสียงที่ลอดผ่านลำคอยังแหบพร่าเว่ยอูเชียนถามว่าหลานจ้านเจ้าส่างเมาแล้วหรือหลานหวังจีสวมเสื้อผ้าเรียบร้อยและนั่งห่างจากขอบเตียงมากไปไกลเขายกมือขวาคลำหน้าผากตัวเองและหันกายไปเผชิญหน้ากับสภาพห้องเละเทะระเนระนาดส่วนแผ่นหลังเผชิญกับเว่ยอูเชียนผ่านไปสักพักเขาจึงตอบเสียงเบาว่า แม้จะพูดว่า ไม่รู้หลานหวังจีส่างเมาตอนไหนแต่มีสิ่งที่เว่ยอูเชียนแน่ใจเมื่อหลังส่างเมาแล้วหลานวังจีกลับมีปฏิกิริยาตอบสนองเช่นนี้ย่อมหมายความว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่อีกฝ่ายไม่ยินดีทำต่อ ทันใดนั้นเองเว่ยอูเชียนพลันได้สติในสุดเขาก็พบว่าเมื่อครู่สิ่งที่ตนทำเลวร้ายเพียงใดเขาเห็นชัดแต่ว่าเรื่องที่ก่อนมอมสุราหลานหวังจีเขารับรองแข็งขันว่าแค่ถามคำถามไม่ทำอย่างอื่นเป็นเพียงการหลอกตัวเองเท่านั้นคนที่ปกติเข้มงวดกับตัวเองที่สุดคนหนึ่งแต่พอเมาไม้กลับระเบิดอารมณ์อาละวาดทำร้ายผู้คนและกระทำอุกอาจตามอำเภอใจนี่แสดงให้เห็นว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นหลังหลานวังจีเมาไม่ได้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของตัวเองและทั้งที่เขารู้เรื่องนี้อยู่เต็มอก แต่ยังฉวยโอกาสหาผลประโยชน์จากช่องโหว่นี้จงใจชักจูงและกระตุ้นอีกฝ่ายให้ทำตามสิ่งที่ตนปรารถนา ต่อให้เป็นคนจิตใจผ่องแผ้วไร้ตัณหาแค่ไหนอย่างไรเสียหลานหวังจีก็เป็นผู้ชายปกติคนหนึ่ง พอถูกเขาจงใจยั่วเย้าอย่างหยาบโลนเช่นนั้นมีหรือที่ไฟราคะในกายจะไม่โหมกระพือที่สำคัญคือก่อนหน้านี้หลานวังจีเพิ่งถูกเจียงเฉิงพูดจาดูหมิ่นเรื่องทำนองนี้ในตอนนี้ในใจยังเป็นห่วงพี่ใหญ่แต่เขากลับทำเรื่องต่ำช้าเอาในเวลาเช่นนี้หลังจากหลานวังจีรับคำว่า ก็ไม่กล่าวสิ่งใดต่อแต่ว่าเชียนกลับคิดมากมายหลายเรื่องอยู่คนเดียวเขาใช้ชีวิตมาสองชาติภพโดยไม่รู้จักคำว่าละอายจู่ๆตอนนี้กลับเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งริมฝีปากของเขายังบวมแดงเห่อร้อนแต่คงเหนียวเหนียวหนึบบนหน้าท้องกับกลางหว่างขากลับให้เขาอับอายยิ่งกว่าจนแทบอยากเอาหัวโหม่งกำแพงตายรู้แล้วรู้รอดเห็นได้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นหลักฐานยืนยันความคิดเลวร้ายที่สุดอย่างหนึ่งของเขานั่นก็คือหลานวังจีดีต่อเขามากแต่รวมๆแล้วไม่ได้ดีในแบบที่เขาคาดหวัง เว่ยอูเชียนมันอยากทำหลานหวังจีลำบากใจจึงรีบคว้ากางเกงมาสวมไปพลางก็ตบท้ายทอยตัวเองไปพลางพูดน้ำเสียงที่ไม่ต่างกับยามปกติเจ้าสั่งมาแล้วข้าก็สั่งเมาข้าก็สั่งพอสมควรแล้วเหมือนกันหลานหวังจีหันกลับมามองเขาเว่ยอูเชียนไม่กล้าคาดเดาว่าลึกลงไปในดวงตาอีกฝ่ายมีอารมณ์ความรู้สึกเช่นไร ได้หยิบเสื้อผ้าขึ้นมาสวมด้วยมือสั่นเทาแต่หลังจากเห็นหลานหวังจีนิ่งงันไปพักหนึ่งฝ่ายนั้นก็ยื่นมือมาทางเขาคล้ายช่วยเช็ดคราบขาวขุ่นบนตัวให้ เว่ยอูเชียนรีบปฏิเสธว่าไม่ต้องมือหลานหวังจีชะงักค้างกลางทางก่อนเจ้าตัวจะชักกลับไปเว่ยอูเชียนถอนใจโล่งอกและพึมพำเจ้าไม่ต้องเดี๋ยวข้าจัดการเองเจ้าไม่ต้องแตะต้องข้าหรอกคนอย่างหลานหวังจีหลังทำเรื่องประเภทนี้คงคิดว่าตัวเองทำให้อีกฝ่ายแปดเปื้อนแต่เขาไม่น่าให้หลานหวังจีช่วยทำความสะอาดหรอกเว่ยอูเชียนกวานหาเสื้อตัวในมาเช็ดไปเช็ดมาอย่างลวกๆและโยนทิ้งหลานจ้านคืนนี้พวกเราคงดื่มมากเกินไปด้วยกันนะคู่ต้องขอโทษด้วยจริงๆหลานหวังจีไม่พูดอะไร เว่ยอูเชียนสวมรองเท้าหุ้มแข้งข้างหนึ่งและพูดต่อแต่เจ้าก็ไม่ต้องรู้สึกผิดเกินไปหรอกแม้บุรุษมีอารมณ์อย่างว่าครั้งคราวถือเป็นเรื่องปกติ เจ้าจะเก็บมาใส่ใจเด็ดขาดนะหลานวังจีมองเขาเงียบก่อนถามว่าปกติหรือ น้ำเสียงของเขาฟังดูสงบนิ่งเป็นที่สุดเว่ยอูเชียนไม่กล้าพูดต่อหลานวังจีจึงกลับถามอีกประโยคอย่าเก็บมาใส่ใจเหรอ เดิมทีเว่ยอูเชียนอยากตอบว่าใช่เมื่อเทียบกันหลังถูกรู้ความในใจแล้วพวกเขาสองคนต้องกระอักกระอ่วนจนความสัมพันธ์ฉันเพื่อนนับจากนี้เปราะบาง เขายอมให้หลานวังจีรู้สึกว่าเขาเป็นคนต่ำช้าเสเพลยังจะดีเสียกว่าแต่ตอนนี้กลับเริ่มนึกเสียใจขึ้นมาตังหงิดตังหงิดที่มีครู่กล่าวคำพูดโง่งมพวกนั้นออกไปโดยไม่ใคร่ครวญเสียก่อนจะพูดเสียงอ่อยว่าข้าขอโทษ จู่ๆหลานวังจีก็ลุกขึ้นยืนเว่ยเชียนร้อนใจขึ้นมาในทันใดและในจังหวะเองเถ้าแก่นี้ก็รีบวิ่งตึงตังขึ้นมาชั้นบนเคาะประตูดังก๊อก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 แล้วเรียกคุณชายทั้งสองคุณชายทั้งสองพวกท่านหลับหรือยัง หลานวังจีเบือนสายตาส่วนเว่ยอูเชียนรีบสวมรองเท้าหุ้มแข้งอีกข้างอย่างเลิกๆและขานตอบยังไม่หลับไม่สิหลับแล้วรอข้าสวมเสื้อผ้าอีกสักประเดี๋ยวจะลุกไป รอจนเว่ยเชียนแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยหลานวังจีจึงเดินไปเปิดประตูเว่ยเชียนถามว่าทำไมหรือเถ้าแก่เนี้ยยืนตรงโถงทางเดินพร้อมรอยยิ้มจืดเจือนต้องขออภัยจริงๆที่มารบกวนพวกท่านพักผ่อนเอาดึกป่านนี้อย่าถือโทษข้าเลยนะแต่ข้าไม่มีทางเลือกเมื่อครู่แขกที่พักอยู่ชั้นล่างพวกท่านบอกว่ามีน้ำหยดลงไปที่ห้องเขาเกรงว่าจะรั่วมาจากห้องของพวกท่านดังนั้นข้าเลยมาดู นางชะโงกหน้ามาห้องและพลันตกใจนี่มันเกิดอะไรขึ้นเว่ยเช่นลูบคางข้าต่างหากที่ต้องขอโทษขออภัยด้วยเถ้าแก่นี้คืนนี้ข้าดื่มสุรามากไปจนเมาและอาละวาดและยังอยากน้ำแต่นึก คึกขึ้นมาเลยเผลอตกอ่างไม้ไปสองทีจนมันแตกต้องขออภัยด้วยจริงๆประเดี๋ยวข้าจะชดใช้ให้เขาพุ่งพุ่งพูดจบเขานึกขึ้นได้ผายลมในซีบอกเขาชดใช้ให้ได้ตลอดการเดินทางของพวกเขาหลานหวังจีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวสุดท้ายก็ไม่แคล้วหลานหวังจีต้องเป็นคนจ่ายเงินอยู่ดีเถ้าแก่นี้ปากบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยกันได้คุยกันได้แต่สีหน้ากลับปวดใจเหลือขนาดนางเดินเข้ามาในห้องพลางถามและหยดน้ำลงไปข้างล่างได้อย่างไรทำไมห้องนี้ถึงไม่แม้แต่ที่จะวางเท้านางก้มลงหยิบเบาะรองนั่งขึ้นมาแล้วต้องตกใจอีกครั้งทำไมตรงนี้ถึงเป็นรูล่ะรูนั้นเกิดจากหลานหวังจีใช้กระบี่เล่นธุลีแทงนั่นเอง เว่ยอูเชียนสอดมือเข้าในเส้นผมยุ่งเหยิงเล็กน้อยพร้อมกล่าวขอโทษขอโพยไม่หยุดอ่อนนั่นเป็นข้าไม่ดีเองไม่ครู่โยนกระบี่เล่นแล้วมันยังพูดไม่จบหลานเมื่อกี้เก็บถุงเงินบนพื้นขึ้นมาและวางก้อนตำลึงเงินไว้บนโต๊ะหนึ่งก้อนสีหน้าเถ้าแก่เนี้ยจึงผ่อนคลายลงมากแต่นางยังยกมือทาบอกพูดออกมาหลายประโยคอย่างทนไม่ไหวคุณชายอย่าหาว่าข้าตำหนิท่านเลยนะกระบี่เป็นของอันตรายขนาดนั้นเอามาโยนเล่นได้อย่างไรการแค่ทำสื่อกับพื้นเป็นรูน่ะไม่เท่าไรแต่หากพลาดทำคนบาดเจ็บขึ้นมาล่ะจะทำเช่นไรเลยอู่เชียนรีบเอ่ยใช่ใช่เถ้าแก่เนี้ยพูดถูกแล้ว เถ้าแก่เนี้ยหยิบเงินขึ้นมางั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนี่ก็มืดค่ำแล้วเชิญท่านพักผ่อนก่อนข้าจะเปลี่ยนห้องใหม่ให้ไว้พรุ่งนี้เข้าค่อยซ่อม เว่ยเชิญกล่าวดีเลยขอบคุณมากและรบกวนเจ้าแล้วข้าช้าก่อนถ้างั้นรบกวนช่วยจัดห้องให้สองห้องทีเถ้าแก่เนื้อถามด้วยความแปลกใจเอ้าทำไมจะเอาสองห้องอีกแล้วล่ะเว่ยเชิญไม่กล้ามองหน้าหลานวังจีขณะพูดเสียงอ่อยข้าดื่มสุรามากไปแล้วเมาอาละวาดและเจ้าก็เห็นเลยนี่ว่าทั้งป้างปลาข้าวของและเอากระบี่มาเล่นข้าเลยกลัวจะทำผู้อื่นบาดเจ็บเถ้าแก่เนื้อเอ่ยว่าก็จริงเนาะ รับคำเสร็จนางก็เปลี่ยนห้องใหม่พวกเขาสองห้องหลังเข้าพักเรียบร้อยนางจะรวบชายกระโปรงขึ้นแล้วเดินลงชั้นล่าง เว่ยเชียนพูดขอบคุณจากนั้นไปเปิดประตูห้องตัวเองพร้อมพอหันกลับมาเห็นหลันวังจียืนอยู่ตรงโถงทางเดินมือหนึ่งถือกระบี่เล่นทรีอีกมือบิดสาย คาดหน้าผากเบาๆพร้อมก้มหน้านิ่งไม่พูดไม่จาทีแรกเว่ยเชียนคิดจะรีบหลบเข้าห้องแต่พอเห็นเช่นนี้กลับก้าวเท้าไม่ออกกลางพินิจพิเคราะห์อยู่นานเอ่ยขึ้นอย่างระมัดระวังและจริงใจ หลานจ้านเรื่องคืนนี้ข้าขอโทษหลานวังจีนิ่งงันไปพักหนึ่งและพูดเสียงเบาเจ้าไม่จำต้องกล่าวคำพูดพวกนี้กับข้าเมื่อหลานวังจีจัดสายคาดหน้าผากเรียบร้อยก็หันมาเป็นหานกวงจินผู้สง่างามเที่ยงธรรมและควบคุมตัวเองได้ดังเดิมจากนั้นเขาจึงผงกศีรษะเล็กน้อยพักผ่อนเถิดเรื่องศาลเจ้าแม่กวนอิมกลับไปหลานหลิงไม่พรุ่งนี้ค่อยหารือกัน เมื่อได้ยินดังนี้จิตใจของเว่ยอูเชียนค่อยแจ่มใสขึ้นบ้างอย่างน้อยพรุ่งนี้มีเรื่องให้ได้หารือร่วมกันเขาหัวเราะและกล่าวเจ้าก็เหมือนกันพักผ่อนมากๆไว้พรุ่งนี้ค่อยหารือกัน เว่ยอูเชียนก้าวเข้ามาในห้องพลิกฝ่ามือปิดประตูและพิงกรอบประตูหลังยินเสียงหลานบังจีปิดประตูไม่หนักไม่เบาดังมาจากด้านนอกทันใดนั้นเขายกมือตบหน้าตัวเองดังชาดหนึ่ง เขากระแทกตัวนั่งลงบนเตียงไม้ซุกหน้าร้อนชากับฝ่ามือก้มหน้างุดอยู่อย่างนั้นสักพักความร้อนกลับมิได้บรรเทาทั้งใบหน้าและเนื้อตัวล้วนแต่ร้อนเผาไม่ต่างกันเขาหยิบกาน้ำชาบนโต๊ะมาราดศีรษะกับใบหน้าตัวเองแต่กลับไม่ได้ผลสักนิดเวลานี้ทั้งเนื้อทั้งตัวเขาเต็มไปด้วยกลิ่นอายของหลานวังจีเว่ยอูเชียนรู้ดีหากเขายังอยู่ที่นี่ต่อคงเอาแต่คิดว่าหลานวังจีอยู่ห่างจากเขาเพียงผนังกั้นและก่อนหน้านี้ไม่นานพวกเขากำลังทำอะไรกันเกรงว่าคืนนี้จะวางได้หลับอย่างเป็นสุขดังนั้นคืนนี้เขาอยู่ที่นี่ไม่ได้เด็ดขาดเขาผลักบานหน้าต่างมาให้เปิดออกเหยียบขอบหน้าต่างและกระโดดปรุ้งออกไปกลายเป็นเพียงแมวดำตัวหนึ่งก่อนทิ้งตัวลงบนถนนนอกโรงเตี๊ยมอย่างเงียบเชียบไร้ซุ้มเสียง กลางดึกสงัดบนท้องถนนปราศจากผู้คนจึงทำให้เว่ยอู๋เชียนวิ่งเตลิดเปิดเปิงเพียงลำพังได้โดยสะดวก ครั้นวิ่งผ่านกำแพงที่เมื่อครู่หลานหวังจีวาดภาพเขียนทิ้งไว้ในตอนเมามายเขาก็ชะงักเท้า บนกำแพงเต็มด้วยรูปกระต่ายรูปไก่ป่ารูปหัวคนจิ๋วยุ่งเหยิงไปหมดดูไปดูมาเว่ยอู๋เชียนก็นึกถึงสภาพตอนหลานหวังจีเพ่งสมาธิจดจ่อกับมันวาดภาพเหล่านี้หลังวาดเสร็จยังจูงตนให้มากล่าวชมจนเขาอดยกยิ้มมุมปากไม่ได้จากนั้นความรู้สึกเสียใจภายหลังอันไร้ที่เปียกกระถาถมก็ใส่จิตใจหากเขาไม่ฉวยโอกาสดื่มสุราทำตามอำเภอใจโดยไม่ยั้งคิดก็คงดีอย่างน้อยตอนนี้ก็ยังสามารถแสร้งทำเป็นไม่คิดอะไรในใจไร้สิ่งแอบแฝงทำเป็นนอนอย่างมีความสุขหรือหลับอย่างสงบและเบียดกระแสกับหลานเมืองเจได้อย่างน่าไม่อาย ไม่ใช่ดึกดื่นค่ำคืนกลับไม่อาจข่มตาหลับจนต้องกระโจนออกจากโรงเตี๊ยมและวิ่งเตลิดเปิดเปิงราวกับแมลงวันหัวขาดเพื่อระบายความอัดอั้น เว่ยอู๋เชียนยื่นมือออกไป ระรูปหัวคนตัวจิ๋วสองคนกำลังจูบกันบนกำแพงไปจนถึงหลานหวังจีมาเยือนที่นี่สลักไว้ด้านบนประโยคนี้ต้องลบทิ้งแต่ก่อนลบทิ้งเขาใช้ปลายนิ้วลูบไล้ตามเส้นอักษรบนชื่อหลานหวังจีหนึ่งรอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบยิ่งลูบไล้ยิ่งยากจะตัดอาวรณ์ ฉับพลันนั้นเขาได้เสียงครืดครืดตอนนี้เป็นเวลาดึกดื่นเที่ยงคืนจึงรู้สึกระแวดระวังพอเดินอ้อมมุมกำแพงไปดูถึงเห็นร่างชุดดำร่างหนึ่งเกาะอยู่บนกำแพงพร้อมถือตะไบเล่มเล็กกำลังเพ่งสมาธิกับการถูภาพเขียนบนกำแพงพวกนั้นเว่ยอูเชียนงงกึบ ทันทีที่เว่นหนิงหันกลับมาพร้อมฝุ่นเต็มหน้าก็เอ่ยว่าคุณชายท่านมาทำไมหรือเว่ยอูเชียนถามว่าเจ้ากำลังทำอะไรอ๋อเว่นหนิงตอบ ข้าเห็นคุณชายหลานขีดเขียนไว้เต็มไปหมดพรุ่งนี้ถ้าเกิดคนแถวนี้ตื่นมาเห็นเข้าคาดว่าคงสร้างความยุ่งยากให้ชาวบ้านนั้นก็เลยลบทิ้งก่อนบางส่วนเขาเงียบเสียงไปครู่หนึ่งก่อนถามด้วยความแปลกใจคุณชายหลานล่ะขอรับเว่ยเชียนก้มหน้าตอบเขาพักผ่อนแล้วก็เลยออกมาเดินเล่นเวินหนิงสังเกตเห็นอารมณ์อีกฝ่ายดูไม่ปกติจึงชักคุณชายเกิดอะไรขึ้นหรือเวินหนิงเดินเข้ามาใกล้เว่ยอูเชียนหลายก้าวจู่ๆก็อึ้งไปชั่วขณะและทีบถอยกรดเว่ยเชียนจึงตกตะลึงเจ้าเป็นอะไรอีกเวินหนิงคล้ายถูกทำให้ตกใจรีบโบกมือเป็นระบิ่งเปล่าเปล่าไม่ได้เป็นอะไรขอรับ เว่ยอูเชียนมองแวบเดียวก็รู้ทันทีว่าเวินหนิงรู้สึกกระอักกระอ่วนจึงกวาดตามองโดยไม่ตั้งใจและพบว่าบนข้อมือตนมีรอยนิ้วแดงเป็นจ้ำๆหลายรอยซึ่งเกิดขึ้นตอนหลานหวังจีกดเขากับเตียงพอแตะริมฝีปากรู้สึกว่ายังบวม